สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอาเซียน เว็บไซต์ World Bank ได้จัดอันดับประเทศที่มีผู้โดยสารของระบบการคมนาคมทางอากาศ ทั้งในและต่างประเทศมากที่สุด ระหว่างปี 1970 ถึง 2019 ส่วน 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอันดับดังต่อไปนี้ อันดับ 1 อินโดนีเซีย อันดับ 2 ไทยแลนด์ อันดับ 3 มาเลเซีย อันดับ 4 เวียดนาม อันดับ 5 ฟิลิปปินส์ อันดับ 6 สิงคโปร์ อันดับ 7 เมียนมา อันดับ 8 กัมพูชา อันดับ 9 บรูไน และอันดับ 10 ลาว หมายเหตุปี 2020 ไม่เก็บสถิติ เพราะเป็นปีที่มีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสทำให้สายการบินระหว่างประเทศต้องหยุด จากเพจข่าว Billion Stat ก็มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มความคิดเห็นแรกจากเวียดนามกันเลยครับ เวียดนาม number one แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากอินโดนีเซีย คุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับนามสกุลของคนเวียดนามหน่อยได้ไหม ว่าทำไมส่วนใหญ่จึงมีคำว่าเหงียนในนามสกุล ช่วยอธิบายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี้ได้ไหม เรื่องนี้ผมไม่รู้และอยากรู้มาก ความคิดเห็นต่อไปจากสิงคโปร์ สิงคโปร์สมควรเป็นที่หนึ่ง ความคิดเห็นต่อไปจากลาว เป็นเรื่องน่าเศร้ามากที่ประเทศลาวของฉันไม่ไปไหนเลย เพราะมีการทุจริตกันอย่างมโหฬาร ถ้าคุณมีเงินคุณก็สามารถซื้อทุกอย่างได้ เช่นซื้อความผิดให้กลายเป็นความถูกต้อง กฎหมายในลาวเป็นเพียงอักษรที่บันทึกลงไปในกระดาษ โดยไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย คุณจ่ายเริ่มต้นแค่ 300 ถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ คุณก็สามารถได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากเวียดนาม มันก็เหมือนกันกับที่เวียดนาม เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องจ่ายแพงกว่านี้นิดหน่อย ความคิดเห็นต่อไปจากไทยแลนด์ รักประเทศไทยสยามเมืองยิ้ม ความคิดเห็นต่อไปจากเวียดนาม ณ ปัจจุบันเวียดนามอาจเป็นที่หนึ่ง ถ้าในปี 1975 ไม่ยอมรับระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม แต่เพิ่งกลับมาดีขึ้นหลังจากเปิดรับระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมเมื่อกลางปี 1990 นี่เอง ความคิดเห็นต่อไปจากอินโดนีเซีย ฉันรักอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไปจากฟิลิปปินส์ ดูจากสถิติปี 1970 ถึง 2019 มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับฟิลิปปินส์ ทักทายทุกคนรักนะจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อไปจากเวียดนาม ผู้โดยสารที่เดินทางด้วยระบบคมนาคมทางอากาศของเวียดนามปี 2020 ทั้งหมด 52.8 ล้านคน เพราะฉะนั้นปี 2020 เวียดนามต้องเป็นที่หนึ่งไม่ใช่อินโดนีเซีย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากเวียดนาม ใช่แล้ว หรือแม้กระทั่งปี 2019 ข้อมูลจากองค์กรการบินแห่งชาติเวียดนาม ระบุว่าผู้โดยสารทั้งหมด 78.3 ล้านคน ซึ่งมากกว่าไทยแลนด์ 100,000 คน เพราะฉะนั้นปี 2019 เวียดนามต้องอยู่ที่ 2 ไม่ใช่ไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อไปจากเวียดนาม ฉันรักเวียดนาม ฉันรักประเทศของฉัน ความคิดเห็นต่อไปจากอินโดนีเซีย ในปี 2019 สถิติอินโดนีเซีย 99% เป็นผู้โดยสารท้องถิ่นที่บินภายในประเทศ แต่ถ้าเทียบกับไทยแลนด์ที่เป็นที่ 2 ซึ่งเป็นการบินระหว่างประเทศ พวกเขาเปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลางทางการบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันคิดว่าคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจ ไทยแลนด์น่าจะดีกว่าอินโดนีเซีย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากไทยแลนด์ ไทยแลนด์รักอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไปจากกัมพูชา สักวันหนึ่งกัมพูชาต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันรักกัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปจากไทยแลนด์ รวมผู้โดยสารขนส่งทางอากาศในประเทศไทยปี 2018 สนามบินสุวรรณภูมิ 63.3 ล้านคน และสนามบินดอนเมือง 40.7 ล้านคน รวม 104 ล้านคน และปี 2017 มี 99 ล้านคน ปี 2016 มี 91 ล้านคน นี่ยังไม่รวมเที่ยวบินภายในประเทศ เช่นภูเก็ตเป็นต้นที่มีมากกว่า 100 ล้านคนจาก 5 ปีที่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปจากเวียดนาม ปี 2030 เวียดนามต้องเป็นอันดับหนึ่ง ฉันรักเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปจากอินโดนีเซีย อินโดนีเซียมีสนามบินสากลมากกว่า 100 แห่ง ซึ่งมีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลก แต่หลังจากที่โควิด-19 ระบาดไปทั่ว เส้นทางการบินระหว่างประเทศหลายเส้นทางถูกปิด แต่ยังมีเส้นทางการบินในประเทศ จึงยังอยู่ในอันดับที่ 1 ได้ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ 4 คน คนแรกจากเกาหลีใต้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่อินโดนีเซียจะอยู่อันดับที่ 1 เพราะมีประชากรมากกว่า 259 ล้านคน คนที่ 2 จากอินโดนีเซีย ปี 2020 อินโดนีเซียเสียหายน้อยที่สุดของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเส้นทางการบินในประเทศมากกว่าเส้นทางการบินระหว่างประเทศ แต่ประเทศสิงคโปร์จะเสียหายหนักมาก เพราะต้องพึ่งพาเส้นทางการบินระหว่างประเทศ คนที่ 3 จากอินโดนีเซีย แต่ราคาตั๋วเครื่องบินในอินโดนีเซียปี 2020 ก็พุ่งทะยานสูงมากเป็นประวัติการณ์ ราคาตั๋วเครื่องบินบินภายในประเทศ แพงกว่าราคาตั๋วเครื่องบินบินระหว่างประเทศ คนที่ 4 จากเกาหลีใต้ ประเทศอินโดนีเซียมีขนาดใหญ่มาก และมี 3 โซนเวลาที่แตกต่างกัน อินโดนีเซียตะวันออก อินโดนีเซียกลาง และอินโดนีเซียตะวันตก ความคิดเห็นต่อไปจากกัมพูชา เวียดนามถ้ามีการจัดอันดับจากสถิติต่างๆ พวกเขามักจะเริ่มต้นได้ดี สุดท้ายแล้วอันดับจะถดถอยและเสื่อมลงเรื่อยๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังสวนทางกับการคุยโม้โอ้อวดอยู่เลย ไม่เชื่อพวกคุณก็ลองไปเที่ยวเวียดนามดู แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากเวียดนาม ก็เวียดนามมีสงครามภายในซึ่งไม่แตกต่างจากกัมพูชา กว่าจะฟื้นประเทศได้ประเทศอื่นเขาก็ไปไกลละ แต่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นและดีกว่ากัมพูชาหลายเท่าตัว ความคิดเห็นต่อไปจากอินโดนีเซีย อันดับที่ 3 ของมาเลเซียในปี 2019 ก็เพราะเครื่องบินมาเปลี่ยนเครื่องกันเยอะเฉยๆหรอกนะ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากสิงคโปร์ เรื่องตกแต่งตัวเลขสถิติ ไว้ใจมาเลเซียได้เลย ความคิดเห็นต่อไปจากไทยแลนด์ ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเวียดนามนะ ส่วนตัวบริษัทเคยส่งไปทำงานที่เวียดนามอยู่ 3 ปี ลองไปเที่ยวดูไม่ต้องไปอยู่แบบผมก็ได้ เดี๋ยวจะรู้เอง ความคิดเห็นต่อไปจากอินโดนีเซีย ใช่ อินโดนีเซียอันดับหนึ่ง แต่ประชากรส่วนใหญ่ของอินโดนีเซียไม่แปลกใจเลย ความคิดเห็นต่อไปจากมาเลเซีย ทำไมอินโดนีเซียถึงได้อันดับที่ 1 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากอินโดนีเซีย 2 คน คนแรก คุณเป็นคนยุคดึกดำบรรพ์หรือเปล่า Google มีทำไมไม่ใช้ คนที่ 2 1. อินโดนีเซียมีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลก 2. อินโดนีเซียมีสนามบินมากกว่า 100 แห่งทั่วประเทศ 3. ราคาตั๋วเครื่องบินในอินโดนีเซียถูกมาก ความคิดเห็นต่อไปจากติมอร์เลสเต้ ทำไมต้องรวมประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีเที่ยวบินภายในประเทศด้วย มันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรมกับติมอร์เลสเต้เลย ความคิดเห็นต่อไปจากเวียดนาม คอยดู GDP อีก 10 ปีข้างหน้าจะต้องเป็นอย่างนี้ อันดับ 1 อินโดนีเซีย อันดับ 2 เวียดนาม อันดับ 3 ฟิลิปปินส์ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้จากเวียดนาม 2 คน คนแรก ไม่ใช่ อันดับ 1 ต้องเวียดนาม อันดับ 2 อินโดนีเซีย อันดับ 3 ฟิลิปปินส์ คนที่ 2 ในอดีตเวียดนามถูกรุกรานโดย 4 ชาติมหาอำนาจ ฝรั่งเศส อังกฤษ สหรัฐอเมริกา และจีน ทำให้เกิดความอดอยากที่เลวร้าย ชาวเวียดนามเสียชีวิตมากกว่า 2 ล้านคน จนกระทั่งปี 1995 สหรัฐอเมริกาได้ยกเลิกการคว่ำบาตร จนถึงปัจจุบัน 25 ปีแล้วของการพัฒนา การส่งออกอันดับ 2 และ GDP อันดับ 3 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อไปจากลาว สบายดีทุกคน ฉันมาจากประเทศลาว ประเทศของฉันอยู่อันดับหลังท้าย ฉันรู้สึกเศร้าและเสียใจมาก แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ 3 คน คนแรกจากรัสเซีย ทำไมคุณพูดแบบนั้น ลาวคือจุดหมายในฝันของฉัน คนที่สองจากลาว ฉันคิดว่าลาวจะไม่อยู่อันดับรั้งท้ายต่อไป เพราะลาวก็ค่อยๆพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่ 3 จากมาเลเซีย รักลาวจากมาเลเซีย มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ จากเมียนมา สักวันหนึ่งเมียนมาจะขึ้นไปอยู่อันดับกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ได้ทุกๆด้าน นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน ในความคิดเห็นทั้งหมดไม่สามารถเหมารวมว่า ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ